ต้นเช้านี้นะครับไปดูเรื่องของผลกระทบนะที่อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องของอากาศฝนฟ้าช่วงนี้นะครับส่งผลให้มีเรื่องของต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มทับบ้านของคุณยายท่านหนึ่งนะครับเป็นยายพิการตาบอดครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีบ้านเนี่ยพังทั้งหลังจนคุณยายเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ด้วยความยากลำบากคุณยายเองก็มองไม่เห็นด้วยนะครับต้องไปอยู่ที่เมรุชั่วคราวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ๊ยรันทดแล้วยังรันทดไปได้อีกเหรอน่ะ
นี่คือ เนี่ยนะฮะบ้านของคุณยายน้อยนะครับหรือว่าชื่อเต็มๆชื่อจริงของแกก็คือยายนาคสุขมั่นนะครับแกอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะฮะเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะ
ค่ะ
มีอาการพิการตาบอดนะครับแล้วขนาดว่าแกเนี่ยคือไม่มีบ้านจะอยู่แล้วนะแกก็ยังหิ้วเศษอาหารมาให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับที่อาศัยอยู่ในบ้านของแกนะตั้งอยู่ที่ตำบลวังยาว
ตอนนี้ไปนอนที่ไหนยาย นอนที่เมน แล้วนอน
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับบ้านหลังนี้โดนต้นไม้ล้มทับนะครับยายน้อยเล่าว่าช่วงกลางดึกวันที่สิบมิถุนาเนี่ยได้ยินเสียงดังโครมเลยคิดว่าสุนัขวิ่งชนของ
ยายต้องเดินดี
จนมีเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือครับนำตัวออกจากบ้านเนี่ยก็ถึงรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นก็เพื่อนบ้านก็แจ้งอะเนาะว่าบ้านคุณยายพังหมดแล้วตอนนี้นะครับ คือยายเนี่ยตาบอดมองไม่เห็นนะครับส่วน สัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนี่ยนะไม่ได้ตั้งใจจะเอามาเลี้ยงหรอกนะฮะคือสุนัขกับแมวต่างๆที่แกดูแลอยู่ตอนนี้คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่คนนำเอามาทิ้งไว้นะภายในวัดภายในชุมชนแล้วแกก็คอยให้ข้าวให้น้ำตอนนี้มันเริ่มเยอะมากจนจะดูแลไม่ไหวอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าตัวแกก็ลำบากพอตัวอยู่แล้วตอนนี้ยายน้อยคือไปอยู่ที่ศาลาเมนนะของวัดในชุมชนมีชาวบ้านซื้อมุ้งซื้อที่นอนมาให้นะเพราะว่าแกบอกว่า จะรับเงินช่วยเหลือจากทางราชการเนี่ยบ้านเองก็ไม่มีบ้านเลขที่นะครับไม่เข้าระเบียบไม่เข้าเกณฑ์ว่าอย่างนั้นแต่เบื้องต้นก็มีหน่วยงานนำถุงยังชีพมามอบเงินช่วยเหลือด้วยนะครับ
ทีแรกได้ยินเสียงแต่คิดว่าเสียงหมามันโดดออกเพราะหมามันนอนด้วยสี่ห้าตัว หมาวัดเนี่ยมันโดดออกเพราะหมามันนอนนี่หมด
อืม
มันโดดออกเฮ้ยมึงจะโดดที่ก็เลยว่าเงี้ย
อืม
มุ้งก็จะขาดหมดแล้วก็เลยตะโกนคิดว่าเป็นหมาไม่คิดว่าเป็นต้นไม้เลย
แล้วรู้ยังไงว่าเป็นต้นไม้
ก็บ้านเทืองช่างเขาไปตะโกนเฮ้ยต้นไม้ล้มก็เลยเขาก็ไปดึงแขนออกมา เขาบอกต้นไม้ล้มยังนั่งเฉยก็ไม่รู้ว่าต้นไม้ล้มคิดว่าหมามันกระโดดกระเบื้องพังก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ไปนอนที่ไหนยาย
นอนที่เมนเนี่ย
นอนที่เมน
ที่วัดเนี่ยเขตวัดเนี่ยแต่ที่เมน
แล้วนอนยังไง
ก็มีที่นอนซื้อที่นอนไปซื้อเขามีคนมาทำทานซื้อที่นอนซื้อมุ้งซื้ออะไรให้ใหม่
ชาวบ้านบอกว่ายายน้อยแล้วก็สามีเนี่ยนะครับมาอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปีละ แล้วก็จริงๆแกก็คอยช่วยเหลืองานในวัดนะครับหลังจากที่สามีเสียชีวิตไปยายน้อยก็ไม่ยอมไปไหนกรรมการวัดแล้วก็ชาวบ้านก็สร้างบ้านให้ยายอยู่แถวๆนั้นนะครับแล้วก็จะมีลูกติดของสามีเนี่ยแวะเวียนมาเยี่ยมอยู่บ้าง ทีนี้ครับหลังจากนี้ครับการซ่อมแซมหรือว่าการสร้างบ้านขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับก็เห็นบอกมีเพื่อนบ้านนะที่เขาจะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอาสาบอกว่าจะซ่อมบ้านหลังนี้ให้ฟรีนะครับแต่คุณผู้ชมดูสภาพมันเหมือนมันต้องสร้างใหม่หมดเลยมั้ง
ค่ะ
เออนะ
สงสารแกจัง
ตอนนี้ก็ยังขาดเรื่องของวัสดุก่อสร้างจำนวนมากนะครับใครที่อยากจะช่วยเหลือร่วมบุญกันนะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หลานสาวของคุณยายหมายเลขโทรศัพท์ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ
เออดูสิคะเนี่ยเหมือนเหมือนเห็นฝนโปรยปลายอยู่เลยเนาะ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ